เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็มี bot ตัวหนึ่งที่จะนำเสนอเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคก็คือเจ้าตัว bot rala ตัวนี้เลยนะครับทุกคนโอเคหลังจากการที่ทุกคนเชิญเข้าดิสมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ add ยศ bot อะไรให้เรียบร้อยเนาะทุกคนโอเค ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเราก็ทำการสร้างห้อง music ก่อนนะครับทุกคนหรือว่าเป็นห้องเสียงอะไรก็ได้นะครับทุกคน ให้เราสร้างแล้วเราก็ไปอยู่ในห้องนั้นก่อนนะครับหรือว่าเราจะอยู่ในห้องเสียงห้องไหนก็ได้นะครับทุกคนโอเค ส่วนขั้นตอนต่อไปเลยนะครับทุกคนโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ พิมพ์ทับ play ก่อนนะครับทุกคน bot ตัวนี้ผมมีข้อดีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอบอกก่อนเลยนะทุกคนโอเค สำหรับ bot ตัวนี้เป็น bot ที่มีคุณภาพเสียงที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับทุกคนโอเค ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือเราไม่ต้องไปก๊อปลิงก์อะไรให้มันวุ่นวายเลยนะทุกคนเพียงแค่เราพิมพ์ชื่อเพลงหรืออะไรเราก็สามารถที่จะเล่นเพลงได้เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเลยนะทุกคนโอเค ยกตัวอย่างเลยนะทุกคนสมมติผมอยากฟังเพลงลูกอม อ่ะฮะ โอเคผมอยากฟังเพลงลูกอมก็กดปุ๊บ นี่นะทุกคนตอนนี้บอทเพลงก็เข้ามาในดิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมโอเค ส่วน status เพลงของมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเค อันนี้ผมปิดเสียงอยู่นะครับที่จริงเสียงมัน เออเสียงมันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิดแล้วมันติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคนโอเค สำหรับ พวกอุปกรณ์อะไรก็ใช้ได้เรียบร้อยเลยนะทุกคนเนี่ยอุปกรณ์มีลดเสียงมีย้อนกลับมี skip มีเพิ่มเสียงมีสลับนะครับทุกคนมีหยุดมี stop อะไรพวกนี้นะครับเมนูปกติเลยนะผมก็สามารถไปกดใช้งานกันได้นะทุกคนโอเคพอเราจบเพลงแล้วก็พิมพ์ทับ play ใหม่แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงได้เลยนะทุกคนเพลงที่เราอยากฟังอยาก อยากลองฟังอยากอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถพิมพ์ใช้คำสั่งทับ play นะครับทุกคนง่ายๆปกติเราต้องไปก๊อปลิงก์ไปก๊อปอะไรมายุ่งยากใช่ไหมทุกคนแค่นี้พิมพ์ชื่อเพลงเราได้ฟังได้เลยจบง่ายๆเสียงคมชัดบอกเลย bot อย่างดีแล้วทุกคนเป็น bot ที่ใช้งานฟรีด้วยนะทุกคนโอเค สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ bot ไว้ที่คอมเมนต์นะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ หรือมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้บอทแนวไหนก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย